สวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ก็มากินโชว์อีกแล้วนะคะ แต่ไม่ได้กินคนเดียว วันนี้ไม่ได้กินคนเดียว แต่อาจจะเห็นรูปอยู่คนเดียวนะคะเนาะ เผ็ด สุดยอดนะ
ไฟมัน
แต่มันหุ้งเผ็ดอ่ะ อันนี้ไหม โคตรเผ็ด
ตำบักหุ่งบ่เผ็ด
เผ็ด โอ้
แม่นบ่
กินเข้าไปคำเดียว เหยียบตาย
ออกห้อง ออกครึ่งหนึ่ง เพราะตอนขี่ไปเนาะ แดดมันขึ้นอีกทาง เราขี่ไป แต่เผาทางนั้นด้วย ขากลับเผาทางนี้นะ
ที่ได้ยินเสียงมันคือเสียงลูกเลยจ้ะเด้อ ลูกสาวกับลูกชาย
พี่ขับรถมาพี่บังแดดไว้ แล้วพี่เห็นตัวเตี้ย ไอ้ตัวนั้นมาก็กันมาได้ <laughs> ใส่เป๋าในสวนเราด้วยป่ะเนี่ย
เผ็ดอ่ะ
ไม่นะ กินเผ็ดๆ สะใจ
นะ เมื่อยกินมีแฮง
น้องไปฮอดจักโมง น้องไปฮอดจักโมง
ที่กูแล่นบ่ 11 บ่
บ่ เที่ยง 15
พุ้นน่ะ
เพราะว่ามันขับไปผิดตอนแรกไง
ขับออกมา
อ้อมจะมาที่นี่ลูก
ถ้าตามตรงมันขี่เส้นตรงมาบ่ แต่ตอนเราขี่อะ มันขี่ออกไปทางข้างนะ อ้อมกลับอ้อม
อ่ะ
ลงเลย
เพราะมันอยู่เลยทางออกเลยทาง
ออกไปทางข้างออกเลย
มันไปทางไหนปะ ตัวธรรมดา
ทางคนก็
ไม่รู้จักว่ะ
ไปทางออร์ฮุส Lufthavn บ่
ไปไกลเว้ย ไกลกว่า Lufthavn
พี่รู้แต่ว่า Lufthavn บิลลุนด์นะ แต่บ่เคยเห็น
คือว่าเดนมาร์กมันเป็นโตคล้ายๆ โตแบบทุเรียนอ่ะ นั่นเหรอ มันเป็นแบบแหลมๆ แล้วก็ใหญ่มาแล้วเป็นแหลมลง เฮาขี่ลงไป อ๋อ เป็นสายตรงป่ะ คือเฮาไป ลงไปทางซ้าย เออ คุณก็ไปทางนั้น แต่ริวแลนด์มันต้องลงไปอีก เราไปทางขวาไปที่ไหน ต้องขี่อ้อมกลับอ้อมตรงซ้ายลงไปอีก ว่าเฮาขี่ออกไปทางนั้นมันแบบ
อย่าบอกเลยว่าต้องเข้าออร์ฮุสอีกอะ
แล้วมันขี่ไปจังซี่บ่ได้ไง ต้องขี่เข้าออร์ฮุสอะ
อีหลีเนี่ย
ขึ้นมอเตอร์ไซค์ เออ
โอ้ย <coughs> ไว้เอาไป ตั้งแต่เข้าฮอดออกจังวะ บ่แม่นตั้งแต่หน่วงฮอดซื้อแล้วบ่เนาะ ไว้เอาไป
เอาขอน้ำเปล่าออกนะ
เออ เส้นเขาเฮ็ดอะ มันก็เส้นยาวเลย
ยาวแล้ว ตั้งแต่หน่วงฮอดซื้อ
นั่นมันคือเอาหลายมัน งามเฮ็ด มันเฮ็ดได้หม่องน้อยเดียว เอาทีละโล 2 โลก็ได้ บ่จำเป็นเอาแบบเป็น 10 กิโล ยามมันเฮ็ดอะ
ไปไปเลย
เออ
เพราะว่าเขาบ่อยากให้รถติดยาวไง นี่ไง
บ่ เขาเฮ็ดแบบยามเขาเฮ็ดไว้เอาไป ยามพวกเขาเฮ็ด
อันนี้เฮ็ดยาวเลยเด้
แบบ
จักสปอร์ to ekstra เลยมั้ย
โอ้โห เขาเฮ็ดหลายเนาะ แล้วผมว่าเขาเอาน่ะ Afskærm มันเป็นสายยาวเป็น 10 ยูโรเลยแบบ
ยาวเหรอ
ว่าคำมันเฮ็ดแบ่งเป็น 2 กิโล แล้วเฮ็ดต่อไป Afskærm 2 กิโล 2 กิโล 2 มันก็เฮ็ดได้ มันบ่เป็นหยัง
โอ๊ย
พี่ว่านะ ก็คือจังอัน
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
อยู่อัน Tyskland เนาะ De fleste Autobahn Afskærm Lang strækning มันก็เฮ็ดคือกัน ในเมื่อได้ afskærm ก็ afskærm มาเลยคิดว่านะ
แม่นอีหลีอะ Tyskland น่ะ ถ้าไว้ arbejde ยาวไปเลย
แม่น
พืช
บ่แม่นสั้นๆ แค่กิโล 2 กิโลเนาะ ยาวเลยเด้อเนาะ
โอ้โห แล้วแบบมันแปลกนะ มันเฮ็ดหลายโลมาก ยามมัน stram เบิด แอสฟัลต์บ่ Stram jord นะครับ ยามมันเล็กแอสฟัลต์มันคิดได้ไปแค่น้อยๆ หรอก มื้อหนึ่งมันเฮ็ดแค่จักโลเอง บ่ถึงกิโล
มันใช้เวลาเนาะ แสดงว่า virkelig kaos แน่เลย ถึงจั่งค่อยเฮ็ด ekstra forbindelse แต่ก่อนมาจั่งซี้แต่ไหนแต่ไรเนาะ แสดงว่ารถเริ่มหลายติ หรือว่าจั่งใด
โอ้ ลองเลย
แม่มีของนะ
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
เจมี่ได้ไปลองหลายอย่างบ่มื้อน่ะ
ลองหลาย
หลายติ บ่เห็นไปอีหยังก็บ่เรียน
ยังบ่กล้าเท่าใด
ของมันไปขี่เรือนั่นเอง มันไปพวกมัน
ยังดูแบบยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่
ย้าน
ยังกลัวอยู่
ทิวก็ไปไสกับแม่ก็เอิ้นใส่ ไปไสก็เอิ้นใส่ โอ้ย วันหลังบ่ไปนำหรอกเด้อ ถ้ามีเราไปนำ บ่ม่วน
ไม่ แกกลัวไง เพราะชิวมันเริ่มวิ่งได้แล้วไง คือเด็ก เด็กไปแล้วไม่ดึงคนผู้ใหญ่ไปด้วยไง หนูว่านะ มันก็เลยกลัว แม่สังเกตดูดิ บางครั้งมันเดินไปเลยนะ มันไม่มองเรานะ
งวดไปกับแจ็คสองคน แจ็คเอาคนหน่อย แม่เอาชิว โอ้ย ม่วนกุปะ
หมองนั้นนั่นซื่อดอก เพราะว่านั้นมันปิดไง เพราะว่าผมว่าคิด เขาจะว่าเขาว่าแบบนี่กันบ่ไปหรอก แบบหม่องอื่นจะว่าไปมันก็
ขอกระดาษ
ม่วนดีแบบใกล้น้องไง
ฮะ
ขอกระดาษ
แต่ว่ามันปิด ก็เลยไปเรื่อยๆไง บ่ไปหรอก ว่าจวดสมาเลน ออกซื้ออย่างใกล้ๆ ครับ ไปกันม่วน เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เผ็ด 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 โอ้ โอเคนะคะเนาะ เดี๋ยวจะขอจบคลิปไปแค่นี้แล้วมันสิยาวโพด แค่นั่งกินซื่อๆ อะ ไปเบิ่งหน้าลูกชายเนาะค่ะเนาะ สิลงคลิป สิเลิกลงละ มันกับลูกสาวเนาะค่ะทางนั้น ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ ให้การสนับสนุนช่องตลอดมา ขอขอบคุณ FC ทั้งด้านนอกด้านในเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ไปเด้อจ้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย บ๊ายบาย
บ่เห็นตักกินเลย